สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการวิถีใหม่สไตล์เฮลท์ครับพบกันอีกแล้ววันนี้ครับ ท่านผู้ชมรู้จักตลาดสุขภาพและความงามมากน้อยแค่ไหนครับอุ้ยตอนนี้กำลังบูมมากตลาดสุขภาพและความงามของประเทศมีการขยายตัวอย่างต่อเนื่องในทุกๆปีครับส่งผลให้ผู้ประกอบกิจการด้านสุขภาพและความงามเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลหรือคลินิกต่างหาช่องทางดึงดูดประชาชนให้เข้ารับบริการกับตัวเองซึ่งหนึ่งในวิธีการที่สามารถดึงดูดผู้คนให้เข้ามารับบริการอย่างดีนั้นก็คือการโฆษณาครับนี่เห็นไหมความสำคัญของการโฆษณาวันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าโรงพยาบาลเอกชนหรือคลินิกเนี่ยสามารถโฆษณาชักชวนประชาชนให้เลือกรับบริการของตัวเองได้หรือไม่ และหากได้แล้วเนี่ยจะต้องมีเงื่อนไขในการโฆษณาอย่างไรให้ถูกต้องครับ ท่านผู้ชมครับกฎหมายสถานพยาบาลก็เลยมีการกำหนดให้การโฆษณาหรือประกาศในการค้าของสถานพยาบาลเนี่ยครับต้องขออนุมัติจากผู้อนุญาตโดยสถานพยาบาลเอกชนในกรุงเทพมหานครจะต้องมีการขออนุมัติโฆษณากับกรมสนับสนุนบริการสุขภาพและภูมิภาคเนี่ยจะต้องยื่นขออนุมัติที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดที่สถานประกอบการหรือสถานพยาบาลนั้นตั้งอยู่นะครับก่อนที่จะไปเผยแพร่ทุกครั้งซึ่งนอกจากจะเป็นประโยชน์ต่อประชาชนให้ได้รับข้อมูลที่ถูกต้อง ก็ไม่เป็นข้อมูลเท็จหรือโอ้อวดสรรพคุณเกินจริงหรือหลอกลวงด้วยนะครับการขออนุมัติโฆษณาอย่างถูกต้องตามกฎหมายยังเป็นการช่วยลดปัญหาการฟ้องร้องและการสร้างความเป็นธรรมต่อการแข่งขันในด้านธุรกิจสถานพยาบาลด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมันเกิดผลดีกับผู้ประกอบการเองด้วย สำหรับข้อความที่ห้าม ห้ามใช้ในการโฆษณาสถานพยาบาลนั้นครับมีอยู่หลายประเภทแต่ข้อความที่มักจะพบว่ามีการนำมาใช้ในการโฆษณาสถานพยาบาลได้แก่เก่งที่สุดเหนือกว่าผู้เชี่ยวชาญกูรูระดับโลกแห่งแรกดูดีทุกองศาถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เห็นผลทันที หายทุกโรคหมอเทวดาประมาณนี้ครับโดยสถานพยาบาลสามารถศึกษาแล้วก็ดาวน์โหลดตัวอย่างข้อความและแนวทางการพิจารณาอนุมัติไม่อนุมัติข้อความภาพการโฆษณาหรือประกาศเกี่ยวกับสถานพยาบาลได้ที่เว็บไซต์ของกรมสบสหรือกรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะครับโดยคลิกที่ระบบบริการประชาชนที่อยู่ด้านล่างของเว็บไซต์นะครับหลังจากนั้นให้คลิกที่การขออนุมัติการโฆษณาหรือประกาศเกี่ยวกับสถานพยาบาลครับ ดังนั้นสถานพยาบาลเอกชนก็สามารถทำการโฆษณาได้นะครับแต่ต้องขออนุมัติการโฆษณาหรือประกาศก่อนที่จะทำการโฆษณาทุกครั้ง หากสถานพยาบาลใดกระทำการเผยแพร่โฆษณาหรือประกาศ โดยไม่ได้ขออนุมัติและได้รับอนุมัติจากผู้อนุญาตก่อนแล้วเนี่ยจะถือว่ามีความผิดตามพระราชบัญญัติสถานพยาบาลพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ และที่แก้ไขเพิ่มเติมต้องระวังโทษปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท และให้ปรับอีกวันละไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท จนกว่าจะระงับการโฆษณานะครับนี่ปรับเยอะปรับเยอะ และหากตรวจสอบพบว่าโฆษณาเนี้ยเข้าข่ายเป็นเท็จ โอ้อวดเกินจริง ผู้กระทำผิดต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปี หรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับครับ และให้ปรับอีกวันละไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท จนกว่าจะระงับการโฆษณา นี่เห็นไหมครับ หากท่านผู้ชมพบเบาะแสการโฆษณาโอ้อวดเกินจริงของสถานพยาบาลเอกชนในกรุงเทพเนี่ยสามารถแจ้งได้ที่สายด่วนกรมสบสนะครับ คือ หนึ่งสี่สองหก นี่แต่หากสถานพยาบาลนั้นตั้งอยู่ในส่วนภูมิภาค สามารถแจ้งได้ที่สสจ หรือสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด เจ้าหน้าที่ก็จะทำการตรวจสอบและดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะครับ พบกับสาระดีๆกับรายการวิถีใหม่ สไตล์เฮลท์ ทาง เอ็น บี ที ช่อง สิบเอ็ด สำหรับวันนี้ผมนิตินันท์พันธวี ลาไปก่อนครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามในสื่ออื่นๆด้วยนะครับ สวัสดีครับ